สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2564 นะครับ คลิปนี้แอดมินนำข่าวสารจากกรมการขนส่งทางบกมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับ การงดให้บริการนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่รอคอยการทำใบขับขี่หรือต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับทางด้านของ กรมการขนส่งทางบกได้มีประกาศล่าสุดออกมานะครับ โดยขออนุญาตแยกเป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 งดให้บริการด้านใบอนุญาตขับขี่นะครับ หรืองดการทำใบขับขี่นะครับ ตั้งแต่ 20 กรกฎาคม 64 คือวันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ข้อ 2 นะครับ งดให้บริการด้านทะเบียนรถทุกประเภทนะครับ ณ สำนักงานขนส่งที่มีพื้นที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัด 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ ตั้งแต่ 20 กรกฎาคม 64 เป็นต้นไปสำหรับการดำเนินการ ทางทะเบียนนะครับ ที่กฎหมายกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการไว้ตรงกับช่วงเวลาที่งดให้บริการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนรถ แจ้งย้ายรถการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญ หรือแจ้งเลิกใช้รถเป็นต้นนะครับ อันนี้ได้ขยายเวลาให้สามารถไปดำเนินการได้ในภายหลัง โดยไม่ถือว่าล่าช้ากว่าที่กฎหมายกำหนด และก็จะได้รับการยกเว้นค่าปรับด้วยนะครับ สำหรับในเขตจังหวัดอื่นๆ นอกจาก 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ ให้เป็นไปตามประกาศ ของจังหวัดนั้นๆนะครับ รวมถึงประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนั้นๆด้วยนะครับ สำหรับข้อที่ 3 นะครับ เปิดให้บริการชำระภาษีรถประจำปีทุกช่องทางตามปกติยกเว้นนะครับ ยกเว้นที่สำนักงานขนส่ง ที่มีพื้นที่อยู่ใน13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ สามารถ เปิดให้บริการได้เฉพาะการชำระภาษีรถประจำปีผ่านเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ หรือ Drive Through for Tax นะครับ ที่ทำการไปรษณีย์และบริการชำระภาษีรถประจำปีออนไลน์นะครับ ที่เว็บไซต์ของ กรมการขนส่งทางบกนะครับ แล้วก็ที่แอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax นะครับ อันนี้ 24 ชั่วโมง ส่วนข้อ 4 นะครับ งดการออกหน่วยเคลื่อนที่ด้านการทะเบียนและภาษีรถ และก็ด้านใบขับขี่ ณ หน่วยบริการเคลื่อนที่รับชำระภาษีรถประจำปีที่ห้างสรรพสินค้าหรือแหล่งชุมชนและศูนย์บริการร่วม ส่วนในเขตจังหวัดอื่นๆนะครับ นอก 13 จังหวัดดังกล่าวก็ให้เป็นไปตามประกาศของจังหวัดและประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนั้นๆนะครับ นี่เป็นประกาศล่าสุด หลักใหญ่ใจความสรุปก็คืองดการทำใบขับขี่หรือหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสำนักงาน ขนส่ง นะครับไม่ว่าจะในพื้นที่ 13 จังหวัดหรือต่างจังหวัดก็ตามนะครับหากจำเป็นต้องไปก็จะต้องมีมาตรการส่วนบุคคลนะครับทั้งการสวมแมสทั้งเว้นระยะห่างนะครับก็นำข่าวสารนี้มาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีจากภาครัฐต่อไปส่วนจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมนะครับในหัวข้อข่าวอื่นๆก็ติดตามรับชมในช่วง ต่อไปด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ